สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Mystery World กันอีกแล้วนะครับ ในวันนี้นะครับผมเราจะมาพูดกันถึงเรื่องพระพุทธรูปกันดีกว่าทุกคน แต่เรื่องราวในวันนี้เนี่ยถ้าเราพูดถึงพระพุทธรูปธรรมดามันก็อาจจะไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็น Mystery ไม่ได้เป็นเรื่องปริศนา หรือว่าอาจจะไม่ได้มีความรู้สึกน่าสนใจเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเราพูดถึงพระพุทธรูปเนี่ยอ่ะมันก็คือรูปปั้นขึ้นมานั่นแหละครับ อาจจะใช้วัสดุที่แตกต่างกันออกไป อาจจะเป็นโลหะ อาจจะเป็นดิน อาจจะเป็นสิ่งนู้นสิ่งนี้เนี่ยก็เป็นไปได้หลายอย่างเลยหรือแม้แต่ไม้แกะสลักเองก็ตามถูกไหมมันก็ดูเป็นพระพุทธรูปนั่นแหละ แล้วก็รูปลักษณ์ต่างๆเนี่ยก็เป็นพระถูกไหมถ้าบอกว่าพุทธรูป แต่ถ้าเป็นรูปเคารพบูชาเนี่ยอาจจะเป็นปีศาจเป็นอาจารย์คนนู้นคนนี้คนนั้น เป็นครูกายแก้วเป็นอะไรก็ได้ วันนี้เองเนี่ยเราไม่ได้จะมาพูดถึงพระพุทธรูปธรรมดาที่ทุกคนนึกถึง หรือว่าจะเป็นองค์นู้นองค์นี้องค์ไหนอะไรนะครับ แต่เราจะพูดถึงพระพุทธรูปมนุษย์นั่นเองนะครับผมพระพุทธรูปมัมมี่มนุษย์ที่ฟังดูแล้วเนี่ยค่อนข้างจะน่ากลัวค่อนข้างจะสยองเลย อันนี้เราต้องเท้าความกันก่อนว่าศาสนาพุทธเองเนี่ยก็มีหลากหลายความเชื่อหลากหลายนิกายถูกไหมนะครับ แต่ศาสนาพุทธเองเนี่ยหลักๆแล้วอะโกของศาสนาพุทธเป้าหมายของศาสนาพุทธคือการหลุดพ้นนั่นเองนะครับ หลุดพ้นอะไรหลุดพ้นจากวัฏสงสารหลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด ซึ่งพระเนี่ยก็จะฝึกสมาธิกันจนสามารถควบคุมจิตใจของตัวเองได้อยู่เหนือร่างกายเลยด้วยซ้ำอยู่เหนือความหิวโหยอยู่เหนือทุกอย่าง เพราะปกติแล้วอ่ะเรามีความคิดของเราแต่ร่างกายของเราอาจจะต้องการอีกอย่างหนึ่งเช่นเราไม่อยากกินของอันนี้เลย แต่ร่างกายของเราหิวมากอ่ะมันก็ต้องกินถูกไหมเลยครับแต่คนที่มีจิตใจที่เข้มแข็งมากๆเนี่ยจิตแข็งมากๆอ่ะสามารถควบคุมและเอาชนะความอยากของตัวเองได้ มีสตินั่งอยู่เฉยๆได้เป็นชั่วโมงชั่วโมงเลยยากนะ พูดเหมือนง่ายแต่จริงๆแล้วยากมากๆ และท่านผู้ชมครับ ในสมัยโบราณเองเนี่ยถ้าย้อนกลับไปในยุคจีนโบราณในช่วงราวๆปี หนึ่งพันหนึ่งร้อย ในยุคนั้นเองก็เป็นยุคที่พุทธศาสนาเนี่ยเฟื่องฟูมากๆ แล้วก็เฟื่องฟูไปทั่วดินแดนเอเชียเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นในแถบจีนมองโกเลียหรือเกาหลีและญี่ปุ่นก็ตาม ในสมัยก่อนเองเนี่ยนะครับผมเราผู้ที่อุทิศตนให้กับศาสนาเนี่ยก็จะนั่งสมาธิเป็นพระกันไปเลยถูกไหมแล้วเขาก็ได้มีพิธีกรรมอย่างหนึ่งเกิดขึ้นมานะครับผมเป็นการที่จะทดสอบเลยว่าคนนี้เนี่ยจิตใจเข้มแข็งขนาดไหนและพร้อมอุทิศตัวให้กับศาสนาขนาดไหน พิธีกรรมนี้ก็คือพิธีกรรม Living Buddha หรือว่าการเป็นมัมมี่พระพุทธรูปที่ต้องใช้ความมานะพยายามและจิตใจอันเข้มแข็งและฟังดูแล้วเนี่ยอาจจะค่อนข้างสยองเลยท่านผู้ชมลองดูพระพุทธรูปรูปนี้นะครับอ่ะก็เป็นเหมือนพระพุทธรูปธรรมดาถูกไหมเป็นพระนั่งสมาธิอะไรก็ว่าไปแต่จริงๆแล้วเนี่ย หลังจากที่มีคนค้นพบแล้วก็มีการเอาไปสแกนดูข้างในว่าเฮ้ยข้างในมันคืออะไรกันแน่มันกลับกลายเป็นว่าภายในพระพุทธรูปรูปนี้มันมีกระดูกมนุษย์อยู่จริงๆนะครับมันคือศพมนุษย์จริงๆที่อยู่ในท่านั่งสมาธิซึ่งหากย้อนกลับไปเนี่ยจากข้อมูลต่างๆก็ได้มีบันทึกเอาไว้อย่างในหนังสือ Living Buddha เองเนี่ยก็ได้มีการพูดถึงพิธีกรรมเนี้ยเอาไว้ว่าทำไมเขาถึงต้องทำแบบนี้แล้วเขาทำไปทำไมกันแล้วมันทำยากขนาดไหนโดยพิธีกรรมนี้เองเนี่ยเป็นเหมือนการพิสูจน์ตัวตนละกันเพราะหลายๆที่ในพุทธศาสนาเนี่ยเขาก็มีความเชื่อกันว่า ถ้าคนที่ตายไปแล้วเนี่ยพระที่ตายไปแล้วแล้วแบบปฏิบัติดีมากเลยหลุดพ้นเลยเนี่ยนะครับร่างจะไม่เน่าเปื่อยถูกไหมซึ่งมันก็มีตัวอย่างให้เห็นในประเทศไทยเนี่ยก็มีเหมือนกันที่ตายไปแล้วอะร่างไม่เน่าสักทีนะครับผมแบบว่าเหมือนเป็นคนนั่งเฉยๆแต่จริงๆตัวตายไปแล้วนะตรงนี้เองอะไอการกระทำแบบนี้มันมีอยู่ในทั่วเอเชียเลยแล้วก็ทำกันมาเป็นพันปีแล้วนะครับในกรณีของรูปปั้นอันนี้เองเนี่ยถูกเชื่อกันว่าเป็นพระที่มีชื่อว่าหลิวฉวนนะครับผมโดยพิธีกรรมทำตัวเองเป็นมัมมี่นี้เองเนี่ยก็ทำเพื่ออุทิศตนให้กับศาสนาแล้วก็เป็นการเหมือนใช้จิตขั้นสุดอะคือแบบว่าจิตต้องเข้มแข็งมากๆกว่าจะทำสิ่งนี้ได้เพราะอะไรครับเพราะมันคือการนั่งจนตัวเองตายมันคือการนั่งจนตัวเองเนี่ยนั่งอยู่อย่างนั้นจนแบบจิตมันไปแล้วจิตมันหลุดเลยออกไปจากร่างแล้วซึ่งมันทำได้ยังไงกันอย่างแรกเลยไม่ใช่ว่าจู่ๆจะมานั่งเลยนะเขาจะต้องเริ่มจากการงดอาหารทั่วไปกันงดแบบพวกข้าวสาลีอาหารที่เป็นคาร์โบไฮเดรตนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยก็จะเปลี่ยนไปกินพวกสมุนไพรต่างๆถั่วเบอร์รี่หรือว่าต้นสนเปลือกไม้เม็ดงาต่างๆการเปลี่ยนอาหารขั้นแรกตรงนี้เองเนี่ยเชื่อว่าจะช่วยลดไขมันในร่างกายความชื้นต่างๆแล้วก็ยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคต่างๆในร่างกายจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมเมื่อถึงขั้นต่อไปขั้นแรกก็ยากแล้วถูกไหมจะกินข้าวปกติหรือกินแค่ถั่วกินแค่สมุนไพรอ่ะร่างกายมันก็หิวมากๆแล้วแต่ก็เป็นการไล่ไขมันไปก่อนเพื่อให้มันไม่เน่าเปื่อยนะครับจากนั้นเองเนี่ยนะครับผมขั้นที่สองเนี่ยก็จะกินน้ำยางของต้นไม้เข้าไปโดยน้ำยางอันนี้เองเนี่ยมีความเชื่อว่าจะช่วยขับสารพิษขับพวกแมลงต่างๆที่อยู่ในร่างกายออกมานะครับและนอกจากนั้นเองเนี่ยน้ำยางตรงนี้เองเนี่ยกินไปแล้วแล้วมันอยู่ในร่างกายอ่ะมันจะมีคุณสมบัติทำให้ร่างกายเนี่ยเน่าเปื่อยช้าไม่เน่าเปื่อยไปหลังจากมรณภาพไปหลังจากนั้นเองเนี่ยขั้นที่สามเนี่ยนะครับผมก็คืองดอาหารทุกอย่างเลยนะครับผมไม่กินอะไรอีกแล้วนะครับก็จะนั่งสมาธิอย่างเดียวเลยแล้วก็จะลงไปนั่งสมาธิสวดมนต์อยู่ใต้ดินข้างล่างซึ่งในชั้นใต้ดินตรงนี้เองเนี่ยเขาก็จะทำท่ออากาศเอาไว้เพื่อให้พระยังหายใจได้นะครับแล้วก็จะมีกระดิ่งมีระฆังอยู่เพื่อว่าทุกวันเนี่ยพระก็จะสั่นครั้งหนึ่งเพื่อเป็นสัญญาณว่ายังมีชีวิตอยู่และหลังจากนั่งไปเรื่อยๆเนี่ยนะครับผมขั้นสุดท้ายเองเนี่ยก็คือไม่กินอะไรแล้วถูกไหมนั่งอยู่อย่างนั้นเลยเข้ายานไปเลยนะครับเมื่อถึงเวลาแล้วเนี่ยก็จะตัดท่ออากาศออกนะครับผมแล้วก็ทิ้งเอาไว้อย่างนั้นเลย พระเนี่ยก็จะนั่งสมาธิไปเรื่อยๆ จนตัวเองเนี่ยตายไปเลยครับ ซึ่งอันเนี้ยมันไม่รอดอยู่แล้วถูกไหมเพราะว่ามันไม่มีอากาศหายใจแล้วมันไม่ได้เอื้อต่อการมีชีวิตอยู่ของการเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรียกว่ามนุษย์แล้วอะแต่เขาก็จะไม่เปิดมาดูนะ ก็จะทิ้งไว้เลย หลังจากที่ตัดท่ออากาศหายใจออก ทิ้งไว้ สาม ปีนะครับ หลังจากนั้นกลับเข้ามาดู ถ้าร่างไม่เน่าเปื่อย ร่างกายเป็นมัมมี่เนี่ยผอมซีดไปเลยอะแต่มันไม่เน่าไม่ส่งกลิ่นเหม็นอะไรออกมานะครับ ก็ถือว่าพระคนนี้เนี่ยทำสำเร็จนะครับผมพระคนนี้เนี่ยได้บรรลุไปแล้วนะ แล้วก็ได้อุทิศตนให้กับศาสนา ก็จะนำศพเนี่ยที่เป็นมัมมี่ขึ้นมา แล้วก็เอามาบูชาต่อเอาไปที่วัดเอามาทำเป็นมัมมี่เอามาทำเป็นพระพุทธรูปต่อไป แต่ในกรณีของบางองค์เนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นคนที่บรรลุได้ถูกไหมหรือว่าร่างกายเนี่ยอาจจะเน่าเปื่อยไปแล้วไม่ได้กลายเป็นมัมมี่ ตรงนี้เองถ้าเกิดเน่าเปื่อยก็จะนำไปฝังตามปกตินำไปประกอบพิธีศพทั่วไปนั่นเองนะครับ แต่คนที่บรรลุเนี่ยก็จะเหมือนกลายเป็นพระพุทธรูปไปเลย ก็เลยมีชื่อว่า living Buddha นั่นเองนะครับผมหรือว่าพระพุทธรูปที่มีชีวิตพระพุทธรูปมนุษย์ พระพุทธรูปมัมมี่มนุษย์โอ้โห เป็นอะไรที่อยู่เหนือศรัทธาจริงๆนะครับซึ่งในชีวิตเองเนี่ยตอนเด็กๆผมก็ไม่ค่อยเชื่อเรื่องอะไรแบบนี้หรอก แต่โตขึ้นมาเนี่ยถึงเราจะไม่เชื่อเรื่องเหนือธรรมชาติ หรือว่าจะเชื่อไม่เชื่อยังไงก็ตามนะ สิ่งหนึ่งที่ผมสามารถยืนยันได้เลยว่าศรัทธาของมนุษย์เนี่ยมันแรงกล้าจริงๆครับศรัทธาเนี่ยอยู่เหนือชีวิตศรัทธาเนี่ยอยู่เหนือความตายศรัทธาเนี่ยอยู่เหนือทุกอย่างนะครับผมด้วยศรัทธาเนี่ยนะครับมันทำให้มนุษย์นั้นก้าวไกลมาถึงทุกวันนี้ได้นะครับผมท่านผู้ชมคิดว่าเป็นยังไงกันบ้าง ก็ลองคอมเมนต์บอกเรากันมาด้านล่างได้เลย ก่อนจะจากกันในวันนี้เนี่ยนะครับผมผมเองเนี่ยนะครับก็รู้ดีว่าคนที่ชอบดู Mystery World อย่างช่องเราเนี่ยเราก็ต้องชอบหาความรู้อยู่แล้วถูกไหมแล้วทีนี้เองเนี่ยโลกณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมมันก็เคลื่อนที่เร็วมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเองก็อยากให้ทุกคนเนี่ยอย่าหยุดที่จะเรียนรู้แล้วก็อย่าหยุดที่จะหา skill ใหม่ๆนะครับผมวันนี้เองเนี่ยก็เลยมีเว็บหนึ่งมาแนะนำนะครับเป็นเว็บคอร์สเรียนออนไลน์ที่เป็นคอร์สเรียนออนไลน์ที่น่าสนใจมากๆนั่นก็คือ Future Skill นั่นเองนะครับผมมีทั้งเรื่องของแบบ Business นะครับอยากหาทำธุรกิจก็มีเรียนเหมือนกันนะครับผมหรือ Creative เนี่ยอยากรู้ตัดต่อวิดีโอเป็นยังไงวาดรูปทำยังไงทำ ทรี ดี ยังไงก็ลองไปดูได้นะครับผมแล้วก็ถ้าอยากเรียนเรื่องการเขียนโค้ดเนี่ยก็มีเหมือนกันนะครับแล้วก็มีคอร์สฟรีให้ลองเรียนด้วย แต่ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยนะครับผมเฮ้ยรู้สึกว่าอยากจัดเลยเนี่ยนะเราก็มีโค้ดมาให้ด้วยนะครับผมเป็นโค้ดลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับสำหรับแพ็กเกจบุฟเฟ่เนี่ยหนึ่งปีคุณจะเรียนกี่คอร์สก็ได้เอาเท่าที่คุณไหวนะครับผมแต่อย่าหักโหมเกินไปไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเราจะ burnout นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยเรียน หนึ่ง ปีนะครับผม เก้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด บาท ถ้าใช้โค้ดของเราเนี่ยเหลือเพียง สี่พันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ บาทกับโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ แล้วก็ตามด้วยคำว่า mystery นะครับผม M Y S T E R Y แล้วก็ตามด้วย W นะครับผมใส่เข้าไปเนี่ยนะครับหรือว่ากดที่ลิงก์ด้านล่างอยู่ใน description เลยก็ได้จะได้ไม่ต้องมาใส่เองนะครับแล้วก็มีอันนึงถ้าแบบโอ้ยอยากเรียนแค่บางอันไม่ต้องบุฟเฟ่ก็ได้เนี่ยก็คือโค้ด เอ เอฟ เอฟ เอ็กซ์ M Y S T E R Y W แล้วก็หนึ่งนะครับผมอันนี้สำหรับซื้อคอร์สปกติที่จะซื้อแบบคอร์สใดก็ได้คอร์สหนึ่งเนี่ยมันลดอะไรเท่าไหร่ไม่รู้แต่ถ้าใส่โค้ดนี้ไปด้วยหรือกดตามลิงก์ข้างล่างก็จะลดเพิ่มอีกหนึ่งร้อยเลยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ